โอ้โห ไอทีมงานนรกไอ ไอไอไม่รู้จะด่าคำไหนแล้วไอเวน <laughs> เปิดรายการดีๆไม่เปิดให้กูขึ้นมาจากน้ำเนี่ย โอ้ไม่สาวน้อยเฮ้ย เจออะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยอะตะปูตำตีนหรือเปล่า โอ้ยตายแล้วให้เปิดรายการดีๆเอาเอาสะดุดไม้เอาตากล้อง อ่าครับวันนี้เป็นเป็นการเปิดรายการนะฮะแบบใหม่ผมไม่ได้มาจากน้ำนะครับผมแค่เดินล้างเท้าเพราะขี้โคลนมันเต็มไปหมดเลยเพราะว่าฝนตกหนักมาตลอดทางนะครับวันนี้เราจะมานะครับสัมภาษณ์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาทำรถรุ่นหนึ่งที่มีชื่อว่าดัตสัน ซี สองหนึ่งหนึ่ง นั่นเองคุณผู้ชมฟังแล้วอาจจะงงเฮ้ยเคยได้ยินแต่ ซี สองหนึ่งศูนย์ แต่วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ สองหนึ่งหนึ่ง ตัวผมเองเนี่ยผมก็ยังหาไม่เจอเหมือนกันในตลาดไทยที่จะมีรถรุ่นนี้
ตลาดไทยขายผลไม้ปะ
ตลาดไทยขายผลไม้มันก็เลยบ้าเหรอซื้อเงาะมั้งไงฮะก็คือเราจะมาสัมภาษณ์รถกันวันนี้นะครับ เขามีอยู่คันเดียวในประเทศไทย เราจะไปสัมภาษณ์เขากันนะครับเราก็เลยต้อง บุกป่าฝ่าดงลงน้ำกันแบบนี้แล้วกำลังจะขึ้นไปสัมภาษณ์เขาแล้วก็ที่สัมภาษณ์เนี่ยขี้โคลนและขี้เลนเต็มเลยนะครับเพราะว่าเขาเอารถมาจอดในงานที่ meeting ระหว่างรถดัตสันรถมาสด้าเต็มไปหมดนะครับเราก็จะไปขออนุญาตสัมภาษณ์เขากันคุณผู้ชมตามผมมาเลยครับแต่ตอนนี้ดูแลตัวเองก่อนนะ <laughs> ตัวใครตัวมัน น้ำโคตรเย็นเลยไป เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ฟิล์มมาอยู่กับเจ้าของรถนะครับดัตสันสองหนึ่งหนึ่งเรียบร้อยแล้วก็คือพี่นัทขอบคุณมากครับพี่นัทสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บขอบคุณที่ให้โอกาสรายการ Classic Boy มาถ่ายรายการนะครับพี่วันนี้นะครับมีแต่คุณผู้ชมนะครับเขาส่งมาถามว่าเมื่อไหร่จะหารถรุ่นนี้มาถ่ายให้ดูเพราะว่าประเทศไทยไม่ค่อยมี
ครับยินดีครับ ครับ ครับ ก็
ครับ
คันนี้ถ้าเป็น สองหนึ่งหนึ่ง มีคันเดียวในเมืองไทย
ครับ คันเดียวเลยเหรอ
คันเดียวครับ
ก็ว่าแล้ว <laughs> มันไม่ค่อยมี
ครับ
ครับเพราะนอกนั้นที่ฟิล์มเห็นคือมันสี่ประตู
สี่ประตูใช่ครับ
คือแสดงว่ารหัสเนี่ยถ้าเป็นสี่ประตูเขาจะเรียกว่าสองหนึ่งศูนย์
เอ่อ สองหนึ่งศูนย์ จะมีทั้ง สี่ ประตูและ สองประตู
และสองประตู
ครับ
และสองหนึ่งหนึ่งมันแตกต่างยังไงครับพี่นัท
ก็เป็น body สุดท้ายที่จะเปลี่ยนเป็น
ครับ
อาร์ สามสิบ
อ่า
รุ่นนี้จะมีซันรูฟด้วยครับ
อ๋อแล้วแล้วแล้วตัว
ครับ
body เนี่ยก่อนที่เขาจะเปลี่ยนมันแตกต่างจากสองหนึ่งศูนย์ตรงไหนบ้างครับ
คือบอดี้
อย่างเช่น
บอดี้ body ก็มีอาจจะมีซันรูฟเข้ามานะครับ
body
แล้วก็
สลูป
ครับ แล้วก็จะมีในส่วนของไอ้ตัวปัด
ไฟหน้าไฟท้ายไหม
ปัดน้ำฝน
อ๋อปัดน้ำฝนอ่า
ครับ ปัดน้ำฝนหลัง
สองหนึ่งศูนย์ไม่มี
ครับไม่มีครับ ไม่มี
อ่าแต่สองหนึ่งหนึ่งจะมีวิธีสังเกตฝาน้ำมันเหมือนกันไหม
ตัวนี้มีครับ ครับ เหมือนกันครับเหมือนกัน
ฝาน้ำมันเหมือนกัน แล้วไฟท้าย
ไฟท้ายทุกอย่างก็เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกัน เป็นเพียงแค่สลูป
ซันรูฟบางตัว แล้วก็คอนโซลภายนงภายในบางตัวที่เขาปรับเปลี่ยน
และ อ่า โอเค
เหมือนเป็นการ เอ่อ minor change เล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับ
ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นสามสิบ
โห สุดยอดมากคันนี้
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นที่ต้องการของบรรดานักเล่นรถคลาสสิก แต่ว่าหาไม่ได้ ส่วนใหญ่ก็เอาเขาเรียกว่าเอาสี่ประตูมาแปลงเป็นสองประตูทั้งนั้น
ครับผม ครับ
แต่อันนี้ก็คือแบบสมบูรณ์แบบเลย
ก็ ก็ยังยากพี่ฟิล์มครับ ก็ยังยาก เพราะว่า สอง ประตูต้องบอกว่าหายากจริง
เออ นั่นน่ะดิ แล้วทำไมเก็บมาได้สมบูรณ์ขนาดนี้ ที่มายังไงครับพี่นัท
ๆ คือเดิมมี เอ่อ เพื่อนแนะนำให้ไปซื้อนะครับ ซื้อมาแล้วก็เราค่อย ๆ หาอะไหล่
อ่า
ทำ คันนี้ทำตั้งแต่ก่อนน้ำท่วมปี ห้าสี่ อะครับ
โอ้โห เอ๊ะ แล้วเมืองนอกอะไรอย่างเยอะอยู่ไหม ใน eBay เอ่ย ในบรรดา เอ่อ เขาเรียกว่า online market ต่างๆ ยังพอมีไหม
อ๋อ ตอนนี้ก็ถามว่ามีไหม ก็หา ถ้าหา หาได้ครับ แต่ว่าหาค่อนข้างยาก
อืม
เพราะผมกว่าจะหาครบก็ใช้เวลาประมาณ
อืม
สามสี่ ปีเหมือนกัน
อย่าง โอ้โห อย่างใกล้ๆบ้านเรา
ครับ
อย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เขายังมี body ตัว
ครับ
สองหนึ่งหนึ่ง นี้อยู่บ้างไหม
มีแต่น้อยมากครับพี่ฟิล์มน้อยมาก
น้อยมาก
น้อยมาก
แล้วเราเอาเข้ามามันก็คงได้เป็นแต่อะไหล่นะ มันเอามาจดก็ไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ ไม่ได้ครับไม่ได้
เพราะสมัยนี้จดประกอบก็ไม่ได้ดัดแปลงก็ไม่ได้โอ้โห
ครับ ไม่ได้ครับ
นี่สมบูรณ์จริงๆ
ครับ
ขออนุญาตพี่นัทพาชมด้านในรถหน่อย
ได้ครับ ได้ครับ
เพราะว่านี่คือรถในฝันของผมอีกหนึ่งคันเลยนะ
อ๋อครับ
คือฝันแบบมานานแล้ว
ครับ
แต่ว่าเขาเรียกว่าหาไม่ได้
อา ครับ
เออ
พวงมาลัยก็จะเป็น เอ่อ เป็นพวงมาลัยแต่งของตรงยุคครับ
โอ้โห
ครับ จะเป็น
อ๋อ อันนี้คือไอตัวคอนโซลเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นรถ รถเขาเรียกว่ากึ่งสมัยแล้วเนาะ
ใช่ครับรุ่นนี้
มันมันก็เลยดูเป็นสี่เหลี่ยมๆ เพราะถ้ารถสมัยก่อนมันจะเป็นกลมๆ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะมีบอกนะครับ บอก เอ่อ ปริมาณแบตเตอรี่ น้ำมันเครื่อง ความแรงดันน้ำมัน อะไรอย่างงี้ จะครบเลย
แล้วอันนี้ยังใช้ได้อยู่ไหม
ได้อยู่ครับใช้ได้ทุกตัวเลยครับ
เหรอ พี่นัทเอาไปทำที่ไหนอะที่มันสมบูรณ์ขนาดเนี้ย
ผมทำเครื่องที่อู่ Tube Service
ทูบเซอร์วิสก็ คือ
Tube Service
รับทำดัตสันโดยตรง
ก็จริง ๆ แล้วเป็นอู่ทำรถซิ่ง
ทุกรุ่น
รถแข่ง รถ Drag อะไรอย่างเงี้ยครับเป็น
รถคลาสสิกก็ทำได้เหรอ
ทำได้ครับเป็น เป็นจริง
อ๋อ
ๆ ก็เป็น เป็นพี่ที่รู้จักกันนะครับก็ทำให้
เอออู่เขาอยู่ไกลไหมฮะ
อยู่สุขุมวิทครับ
อ๋อ สุขุมวิทเอง
ใช่ครับ
ช่วงล่างล่ะ ช่วงล่าง
เอ่อ ช่วงล่างทำที่
ที่ได้มาดีไหม
ที่ ที่ไฮเซอร์วิส พี่หนึ่ง
ไฮ
พี่หนึ่งไฮเซอร์วิส
ไฮเซอร์วิสพี่หนึ่ง
อู่ไฮตรง ตรง เอ่อ ห้วยขวางครับ
อ้าวเหรอโอ้โห
ครับ
แถวบ้าน แถวบ้าน
แกก็จะเป็นคนที่แบบเซตรถให้กับพวกทีมแข่ง
อืม แสดงว่าตอนที่ได้มาเนี่ย
ที่ทีมดัง ๆ ครับ
เอ่อ ช่วงล่างไม่ได้ดีแบบนี้ ไม่ได้ perfect แบบนี้
ไม่ได้ perfect แบบนี้ครับใช่ครับเปลี่ยน
เปลี่ยนเยอะไหมครับพี่นัท
ทั้งคันเลยครับ
เหรอ
ครับหน้า
แล้วเอาอะไรมาแทนอะ อะไรไม่มี
หน้าเป็นของ Silvia หมดเลยครับ
อ๋อ ใช้หน้าของซินเวีย
Silvia
แล้วหลัง
หลังเดิมครับ
หลังเดิม
หลังเดิมผมไม่อยากแปลงเพราะว่า
ไอ้ไอ้นี่มันเป็นดิสไหมฮะ
ครับ
หลังเป็นดิสไหม
ดิสครับ ดิสครับใช่ครับ
เปลี่ยนเป็นดิสทั้งสี่ล้อแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ แล้วก็เขาก็เซตระบบระบบ มัน มันแกว่งมาแล้วไหมหรือเป๊ะเลยดีเลย
ดีเลยครับวิ่งโอ้โฮ
โอ้โห
สบาย
โห แสดงว่าคนมีสี่ประตูก็เอาหลักสูตรนี้ไปแต่งได้ เพราะว่ามัน body ใกล้เคียงกัน
ได้ครับได้ครับ ใกล้เคียงกันครับ
อ่า สรุปอะไรก็ยังใช้ได้หมด
ได้หมดครับ
ว้าว แล้วต้องเอามาทำสีเพิ่มไหมตอนที่ได้มา
เพิ่มครับ เพราะตอนมาก็คือรถเป็นสีเหลือง
อ่า
สีเหลืองแล้วก็สภาพก็คือมีผุบ้างเล็กน้อย
ครับ
ครับ
แพงไหมฮะ ถ้าอย่างเช่นดัตสันสองหนึ่งหนึ่ง
ตอนผมซื้อมา ณ เวลานี้มันถามว่าแพงไหม มันก็ประเมินไม่ได้พี่ฟิล์มครับ
โอ้สม- สมัยนี้ผมว่าจะไปสองล้านอยู่แล้ว
ตอนที่ได้มา ตอนที่ได้มาก็ประมาณ หกเจ็ดแสน บาท
โอ้ แต่ทำอีกดิทำสีเงี้ยแพงไหมฮะ
เมื่อ ทำทำสี
รถระดับนี้
ทำสี พี พี จี
โอ้โห
เต็มระบบก็ประมาณ สามแสน กว่าบาท
โอ้โห
ครับ
เวลานะครับเวลาทำ
เวลาทำประมาณ สาม เดือนครับ
สามเดือนโอ้ยถือว่าไวนะ
สาม เดือนครับ เพราะเป็นพี่ที่รู้จักกัน
อ๋อโห connection ดี
นะครับ แล้วเขาก็เร่ง เร่งให้เลย
โอ้สามเดือนนี่ถือว่า
สามเดือนสาม
ดวงดีอะดวงดีมาก
เดือนกว่าๆ
ที่อื่นนี่ปี up
ใช่ครับ ใช่ครับต้องบอกว่า
<laughs>
Retro เราจะมีปัญหาเกี่ยวกับอู่สีค่อนข้างเยอะครับ
ใช่ทำนานทำนาน
จะนานเป็นปีเลย
ใช่โอ้โหนี่สมบูรณ์จริงๆ
ครับ
พวงมาลัยสมบูรณ์
ครับ
จุดไหนที่แบบหายากสุดครับในในรถคันนี้พี่นัท
หายากสุดในรถนี่คือ หนึ่ง ก็คือ เอ่อ พวงมาลัยแล้ว พวงมาลัยหัวเกียร์เป็น
พวงมาลัย
Nismo ตรงรุ่นตรงยุค
หัวเกียร์โอ้น่ารักมากอันเล็กนิดเดียว
หัวเกียร์กับพวงมาลัยครับ ตรงรุ่นเลย แล้วก็จะมีในส่วนของไฟท้าย
อ่า โอ้ไฟท้ายนี่หายากแน่นอน
ไฟท้ายหายากครับ
เออ
ท้าย
ครับ
ถ้าเป็น สอง ประตูพวกกระจกก็จะหายากครับพี่ฟิล์ม เพราะว่ามันใช้ด้วยกันกับ
อืม
สี่ ประตูไม่ได้ครับ
อ่า
ครับ
โอ้โหแต่ว่าตอนที่ได้มาคือโชคดีที่กระจกยังสมบูรณ์
อาครบครับ ครบสมบูรณ์ครบ
ยังสมบูรณ์อ่าโอ้โหสุดยอดเลยคันนี้ผมว่าเป็นความฝันของนักเล่นรถคลาสสิกแน่นอนนะครับและไอ้ตัวกลางเนี่ยผมสงสัยอย่างคือมันคือที่ปรับกระจกใช่ไหม
ครับ ตัวกลางคือจริงเป็นที่ปรับเสียงครับ Surround ใช่ครับ
อ๋อนี่คือที่ปรับเสียงเหรอ
สมัยก่อนก็จะเป็นซ้ายขวาหน้าหลัง
อ่า
Surround
โอ้โหสุดยอดยังใช้ได้หมดอะเนาะสมบูรณ์มาก
ครับ ครับผม
ว้าวนะครับสมบูรณ์มากแล้วก็เบาะก็เป็นเอ่อ
เป็นเบาะ Recaro ครับ
Recaro ด้วย
แต่เปลี่ยน เปลี่ยนเบาะเดิมออกครับ
ฮะ อ่า
ก็แอบ แอบซิ่งนิดนึง
ฮะ
พรมนี่ก็หายากนะครับผม ผมบิดมาจาก eBay พรมนี้
อ๋อเหรอแค่อ๋อพรมพรมมันมี
สองหมื่นสองหมื่นกว่าบาทนะพรมนี้ฮะ
เหรอโอ้โห
ครับผม
มันเป็นอะไรครับเป็นยางเป็น
มันเป็นยาง Skyline เลยครับ
อ๋อเป็นยาง
ตรงตรง ตรงรุ่นเลย
แล้วได้เขียนว่าสกายไลน์
Skyline ครับ
ครับอ่า
ตรงรุ่นเลย
กีตาร์กีตาร์นี่หายากไหมกีตาร์
ไม่ได้หาง่ายครับเลิก
อ๋อ อ๋อไม่เกี่ยว
ครับผม
ปะโถ
ครับ
นึกว่ารถอ่าโอ้สุดยอดสุดยอดยางอะไรนี่ยังสมบูรณ์หมดเลยเนาะ
ครับผม
นี่คือไม่ต้องเทียบด้วยยังมีของอยู่ใน
ไม่ต้องเทียบ
eBay
ครับ
หรือในโลกออนไลน์ทั่วไปโอ้สุดยอดภายในล่ะภายในทำที่ไหน
ภายในผมทำที่ เอ่อ เอก Extreme ครับ
โอ้โห
พี่เอก Extreme เป็นคนทำให้
สมบูรณ์จริงๆนี่ต้องบอกว่าได้มาเห็นกับตาเนี่ยถึงครึ่งถึงก็เรียกถึงการทึ่งอ่ะเพราะว่า
ก็เก็บรายละเอียด ครับ ครับ
รถในยุคนั้นแต่ว่าตอนนี้คือมันเหมือนรถมือหนึ่งในสมัยนี้เลย
ครับ
แถมรถมือหนึ่งอายครับบอกบอกตรงฮะใหม่มากประตูประตูครับยังดีอยู่เลยถามพี่นัทก่อนภูมิใจไหมคันนี้ขับ
ครับ ก็ภูมิใจครับผม เพราะว่าเราใช้เวลาทำนานมาก แล้วก็
อืม
ทุกจุดเราเก็บรายละเอียด อะไรที่เราหาของใหม่ได้ เราก็จะหามาเปลี่ยนทุกชิ้นที่เราหาได้ครับ
อืม โอ้ สุดยอดมากเครื่องหน่อยเครื่องหน่อยเครื่องหน่อยเปิดไงเปิดย้อนหรือเปิดฝั่งนู้น
ฝั่งหน้าครับ
เปิดฝั่งหน้าโอเคอ่าพี่นัทโชว์หน่อยครับเปิดไม่เป็นฮะเดี๋ยวหัก <laughs> โอ้โหสุดๆนี่
ครับ
นี่ยกใหม่หรือตรงรุ่น
เอ่อ ไม่ตรงรุ่นครับ ตัวนี้
เออ
นี่ยกใหม่ครับ
แต่ว่ามันเขียนสกายไลน์เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นเครื่องของ เอ่อ ไอ้ จี ที อาร์ ตัว อาร์ สามสาม ครับ
อ๋อนี่คือเอาเครื่องใหม่เลยโอ้โหอย่างนี้ไม่ต้องห่วงแล้วช่วงล่างเอ่ยเครื่องยนต์เอ่ยวิ่งดีแน่นอน
ใช่ครับ ครับ
แถมหัวฉีดไม่กินน้ำมันอีกรุ่นนี้หรือกิน
ก็ไม่นะครับผมขับมาก็น้ำมันยังวิ่งอยู่ข้างเกียร์
ไม่กิน หม้อน้ำอลูมิเนียม
ครับ
ใหญ่มาก
ครับ
แบตเตอรี่สวยงามนะครับ
ก็คือเอาไว้คงความเดิมของมัน
เออ
เดิมมันอยู่ตรงนี้ก็คือไว้ตรงนี้ ครับคงความเดิม
อันนี้มัน เครื่องระดับนี้มันเหยียบสองร้อยเลยไหมเนี่ย
ก็ผมยังไม่เคย <chuckles>
ยังไม่เคยยังไม่กล้า
ยังไม่เคยครับ แต่ว่าจูนมา สี่ร้อย กว่าแรงม้า ก็ทำที่อู่ทูบเหมือนกันครับ
โห อ๋อเขาทำหมดเลย
ใช่ครับ อู่ทูบเป็นคนวางเครื่อง แล้วก็เป็นคนหาเครื่องให้ครับ
อันนี้ก็คือค้ำโช้ค
โช้คอะครับ ไทเทเนียมครับ ทำที่ร้านพรรคพวกกัน
อันนี้ก็ทำขึ้นมาอีก
ใช่ครับๆ
โอ้โห สุดยอดมาก สวยจริงๆ ต้องบอกเลยครับคุณผู้ชมครับด้านในเห็นไหมฮะใหม่มากห้องโครงห้องเครื่องเก็บสายฟงสายไฟหายหมดเลย
หายหมดเลยครับ
เดินไฟใหม่ทั้งคัน
ทั้งคันครับ
เดินไฟเครื่องใหม่หมด
ครับ
โอ้โหงั้นก็ขับยาวๆมันก็คือรถมือหนึ่งนั่นเอง
ครับ
นะครับอย่างนี้หายห่วงครับไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีปัญหาทีหลัง ระบบความร้อนในเครื่องตัวนี้มันขึ้นเยอะไหมหรือไม่มีเลย
ก็ปกติดีครับก็ไม่ตอนมาก็ซัดมากัน
เหรอ
มากันตลอด ก็ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน
โอ้โห เอ๊ะแอร์เขาวางตรงไหนพี่พี่หาไม่เจอ
แอร์อยู่ใต้นี้ครับ เนี่ยครับ จะมีแผงแอร์อยู่
อ่าเขาเขาเขาซ่อนหลังหม้อน้ำเนาะ
อยู่ ซ่อนซ่อนไว้ใช่ครับ
โหสวยมากเลยอะ
ครับ
ทำดีทำดีอู่นี้ทำดีมาก
ครับ
สุดยอดครับผมขอบคุณมากเลยครับพี่นัทวันนี้ให้ความรู้กับรายการ
ครับครับ
Classic Boy และคุณผู้ชมผมเชื่อว่าใครนะครับที่มีความฝันนะฮะดัตสันสองหนึ่งหนึ่งหายากเพราะมีอยู่คันเดียว
ครับ ครับ ครับ
ก็เอาเป็นสองหนึ่งศูนย์ก็ได้
ครับ
จากสี่ประตูเดี๋ยวหาสองประตูมาเล่นหรือว่าหนึ่งหนึ่งศูนย์ก็ได้อย่างมีหูมีหลายคันมากที่เป็นดัตสันคือสวยงามมากพี่นัทครับฝากอะไรสำหรับคนรักรถคลาสสิกหน่อยเพราะบางคนเนี่ยรักรถคลาสสิกแต่พอได้รถคลาสสิกมาท้อละ
ครับ ได้ครับ ครับ
กลายเป็นเศษเหล็กอยู่ที่อู่บ้างเจออู่หลอกบ้างทำเครื่องไม่ได้บ้างขับไปซ่อมไปบ้างฝากอะไรหน่อยครับ
ครับ ก็ฝากคนเล่นรถนะครับ จริง ๆ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นรถที่มูลค่าแพงนะครับ
อืม
จริง ๆ รถคลาสสิกจะเป็นรถที่เราชอบนะครับ จะรถแบบไหนก็ได้ แต่งสไตล์ในตัวของตัวเองครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
อืม
เอ่อ หาอู่ที่ไว้ใจใกล้บ้านนะครับ ดูแลครับ
อืมนะมันก็จะได้แบบเดินไปดูรถเราได้ตลอดเวลาหน่อยนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าแบบว่าห่างไกลกันสักพักพอดูรถเสร็จกลายเป็นเศษเหล็กไปแล้ว <laughs> คือหายไง
เศษเหล็ก อะไหล่หายครับ
หายทั้งอู่หายทั้งช่างเลย
ครับ
นะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับพี่นัทวันนี้สำหรับความรู้ที่มอบให้กับรายการ Classic Boy ขอบคุณมากครับสวัสดีครับเอาละครับคุณผู้ชมครับรายการ
ครับผม ครับ ครับ ขอบคุณครับ
Classic Boy นะครับตอนนี้เนี่ยยอดไลค์ใน YouTube นะครับหรือว่าใน Facebook เนี่ยขึ้นเยอะมากจนทำให้พวกเราเนี่ยได้รายได้เราต้องขอบคุณนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับทุกๆท่านเลยนะฮะยังไงใครชอบรายการ Classic Boy เห็นว่าให้ความรู้คุณผู้ชมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรถคลาสสิกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับว่า อี พี หน้าเราจะไปสัมภาษณ์รถคันไหนบ๊ายบายครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ